รถคืองามแถวว่ะอีสาเขาเนี่ยนี่ สิไปใส่พ่อใหญ่
ไปบนครับ
ไปอุบล ไปอุบล
บนครับ
ไปตอนนี้หอดจังมงนี่
ไปเรื่อยๆครับเมื่อยก็นอน
ไปเรื่อยๆเมื่อกันนอน
ครับ
เอา ป๊าด
หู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 จะคว่ำอยู่ครับ
มึงจะความอยู่
ครับ
โอ้ป๊าดรถงามเถอะวะ
ยังเอาแม่
อันแม่นบ่ อันสินสอดจักบาทเนี่ย
ล้านต้นต้น
ล้านต้นต้น อันสีบ่รับเหมาอีหลีบ่รถแมคโครนี่ เฮ้อ
ที่เอารถไปรับเหมา
เอารถไปรับเหมา เอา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 เขาสั่นเอา พอกันพี่น้องพอกันลงไปหากันเด้อเออ โอ้ย ป๊าดพุ่นน่ะคนจะไปรับเหมาสั่นว่า โชคดีมีไซร่ำรวยค่อยถอกนะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะผู้รับเหมาอ่ะบ่รวยอีหลีเห็นบ่ได้นี่ เจ้าเห็นบ่เนี่ย คนรถแมคโครเทเลอร์นี่ โอ้ละงึดหลายพี่น้องทั้งเมียนี่ โชคดีพี่น้องโชคดี โอ้ย มื้อหน้าฟ้าไม่พอกันเด้อ